ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับปลาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ มาดูอะไรหม้อข้าวอ๋อไม่ใช่นะคะ นี่ก็คือปลาจะมาแนะนำวิธีปุ๋ยต้นไม้เร่งด่วนนะคะ นั่นก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเองนะคะ น้ำที่เราล้างข้าวเรานะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ มีประโยชน์กับต้นไม้มากๆเลย เราก็ใส่แกลลอนใส่ขวดอะไรเก็บไว้นะคะ แล้วก็เอาไปรดต้นไม้กันค่ะ และนี่ก็คือน้ำซาวข้าวที่ปาใส่แกลลอนเก็บไว้นะคะ แล้วก็ผสมน้ำเปล่านะคะ ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ น้ำซาวข้าวครึ่งหนึ่งน้ำเปล่าครึ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งน้ำซาวข้าวเราเนี่ยก็เจือจางอยู่แล้ว แล้วผสมน้ำเปล่าเข้าไปอีกก็เจือจางไปอีกนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ อันนี้คือแบบเร่งด่วนเลยค่ะ ง่าย ๆเลย อย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากนะคะ เราก็มารดน้ำต้นไม้ เวลาโอลืมบอกนะคะ เวลาปิดฝาเนี่ยอย่าปิดแน่นนะ ปิดหลวมๆพอ ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดแก๊สนะคะ ค่ะนี่ก็รดน้ำต้นไม้เลยค่ะ ปลาก็จะใช้รดอย่างเงี้ย พอมีน้ำซาวข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผสมน้ำเปล่าเข้าไปอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย แล้วก็มารดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ นี่ นี่ก็คือต้นพับพึงการปลานะคะ ก็ปลาก็รดของปลาไอ้ต้นเนี้ยได้รดบ่อยมากเลยนะคะ มา มาดูกันนะคะ แล้วก็อันนี้พับพึงด่างนะคะ พับพึงด่างเนี่ยปลาก็มารดให้เขาบ่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้มือนั่นเองนะคะ รวมทั้ง โกศลตัวนี้ด้วยนะคะ นี่ก็ได้บ่อยมาก เนื่องจากใกล้มือนั่นเองนะคะ ก็รดเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ค่ะก็ แค่นี้เองนะคะ สูตรแบบ เร่งด่วนเลยค่ะสำหรับใครที่ ไม่มีเวลาละเอ่อขอสูตรเร่งด่วนเร่งด่วนได้ไหมก็นี่แหละค่ะ น้ำซาวข้าวผสมน้ำไปเลยหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ สมมติน้ำซาวข้าวหนึ่งลิตร น้ำเปล่าหนึ่งลิตร อย่างเงี้ยค่ะ หรือน้ำซาวข้าวหนึ่งถ้วยตวง น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวง ผสมกันไปเลย แล้วก็เอามารดน้ำได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหมักไม่ต้องไปอะไร หรือถ้าใช้ไม่หมดเราก็เก็บในแกลลอนเอาไว้ แต่ตอนเก็บเนี่ยอย่าปิดฝาแน่นนะคะ ให้คลายๆเกลียวฝาซะหน่อยค่ะ ต้นไม้ก็จะงามแบบนี้นะคะ นี่เลย งามด้วยน้ำซาวข้าวนั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แนะนำปุ๋ยรดต้นไม้แบบเร่งด่วนนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะสนใจวิธีนี้นะคะ วิธีแบบไม่ยุ่งยากอะไรเลย นะคะ วิธีของปาเอง คิดเอาเองนะคะ ค่ะ ซึ่งเอาจริงๆ คิดว่าหลายๆ คนก็คงจะรู้อยู่แล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็เอามาแบ่งปันเผื่อใครยังไม่ทราบค่ะเอาวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ